สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องอีสานบ้านดอนน้อยนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาปักเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ปักเบ็ดตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วลองมาปักเบิ่งก็โอเคอยู่ครับ มีโตอยู่ครับ มื้อนี้ผมพามาดักคลองเก่านะครับ แต่ว่าสิใส่โซนนี้ลงมาครับ แล้วก็สิใส่โซนนั้นขึ้นไปครับ นี่ครับ ผมออกมามื้อนี้ก็เป็นเบ็ดคัน 20 หลัง แล้วก็เบ็ดปลอมอีก 10 กว่าหลังนี่แหละครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นปลาหมึกแห้งนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิมีโตบ่ครับพี่น้อง เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยมารอลุ้นนำกันตอนมายามครับ ว่าสิมีแต้มบ่นะครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ไปครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งจากหลังนะครับ วิธีใส่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ใส่ให้เบิ่ง นี่ครับ ปลาหมึกแห้งของเฮา ตัวเบ็ด มีกองชี้นะครับ สองชั้น นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ ผมมาใส่กัน เรียบร้อยแล้วครับ หลังแรก แต่บ่รู้ว่าสิมีโตบ่ ผมก็สิใส่ถิ่มไว้ลักษณะนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่หลังต่อไปก่อนนะครับ พ้อกันตอนยามหมดแล้วครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่ ไป ใส่กันเลยครับ ครับพี่น้อง ขนาดผมใส่เบ็ดปลอมอยู่แล้วครับ ผมว่าพ้อเพิ่นครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ใส่สวยครับ แต่ผมสิบ่เอาเขาดอก ผมสิปล่อยเขาไป เป็นอิหยังบ่นี่ อยู่ซื่อขึ้นโคกมานี่ ไป ใส่เบ็ดกันต่อได้เฮา พี่น้อง ใส่เบ็ดยังบ่แล้ว รู้สึกว่าสิโดนแล้วครับ โอ้ย เนี่ยปลาหมึกแห้ง อุ้ย ดึงแฮงอยู่ครับ จั่งใดนอ เดี๋ยวพี่น้องผมขออนุญาตเอาก่อนนะครับ ผมย้านมันหลุดคือจั่งคลิปที่แล้วเด้อครับ เดี๋ยวผมเอาตัวขึ้นไปเบิ่งครับ นี่หลังแรกโดนแล้วเด้อครับ นี่ครับ รอชมกัน นี่แหละครับ คันเอามือเดียวนี่ย้านหลุดอยู่ครับ นี่เบิ่งดู มันกินมันดึงเข้าไป มาแล้วครับ ไซแรก ปลาช่อนตัวแรกของมื้อนี้ เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ เอา ไซงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวแรกของมื้อนี้เด้อ ขออนุญาตเก็บนะครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ ผมก็ย่างเลาะๆๆๆมาเบิ่งแม่นบ่ครับ ก็ได้ไปแต้มหนึ่งละ นี่ แต้มนี้รู้สึกว่าสิมีอีกนะครับ นี่มันสิกินแล้วให้เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ เบิ่งมันดึง เบิ่งมันดึง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ แต้มที่สองของมื้อนี้ครับ มาแล้ว แต้มที่สองของวันนี้ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งพี่น้อง โอ้ ไซสวย กินเร็วเกินคาดพี่น้องเอ้ย ครับ แต้มที่สองของมื้อนี้ครับ ใส่เบ็ดหักก็แล้วเด้อครับ แล้วก็ย่างเลาะๆขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่ครับ เอาละครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บเลยครับ ไซงาม ไซงาม ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมใส่เสร็จแล้วผมย่างยามมานะครับ ถืกไปสองแต้มนะครับ วันนี้ผมจะพามายามต่อเลยครับ ยามเสร็จแล้วเราก็สิไปพักด้วยครับ พักกินข้าวเที่ยง มาชมกันหลังแรกครับ ว่าจะมีตัวบ่ สายบ่ตึง สายไม่ตึง ยังบ่มีแต้มครับพี่น้อง ยังคือเก่า ขออนุญาตไปตามหลังอื่นครับ นี่ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง นี่ครับ รู้สึกว่าจะเงียบครับ ยังเก่า ชมหลังต่อไปครับ โอ้ มีตัวหรือเปล่า หมายโคตรทุลักทุลังเลย อันนี้ก็เงียบเหมือนกันครับ นี่ครับ บ่มี เดี๋ยวไปรับชมหลังต่อไปแล้วครับ หลังนี้ก็บ่มีนะครับ ครับ พี่น้องครับ หลังนี้ก็เงียบ โอ้ หมายบักงามครับ แต่น่าจะบ่มีปลาครับ เงียบ เงียบคือกันนะครับ ข้างหนึ่งหลังหนึ่งใส่ไปใกล้ๆกันเนี่ย โอ้ หลังนี้ก็น่าจะเงียบ เงียบคือกัน เงียบอีกแล้วครับ หลังนี้ก็เงียบนะครับ เงียบกัน ไป ชมหลังต่อไปครับ เงียบ หลังสุดท้ายก็เงียบนะครับ เงียบ เงียบยังคือเก่า สรุปแล้วรอบนี้เฮาได้ไปสองตัวนะครับ กับเบ็ดปลอม แต่เบ็ดคันนี่ยังบ่ได้ไปยามครับ เบ็ดปลอม 10 กว่าหลังครับ ถืกไปสองตัว ปลาช่อนสองตัว คันบ่คือผมก็สิกู้ครับ กู้ไปใส่โซนพุ้นดีกว่าครับ นี่ครับ ไป เอาไปพักเที่ยงกินข้าวกันไป ครับ พี่น้องครับ รอบแรกเบ็ดปลอมของเฮาทำงานไปสองแต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสรุปแต้มครับ รอบแรกนะครับ ยามรอบแรก ยามรอบแรก นี่ครับ โอ้ ไส้นี่ <laughs> บอกเลย ป่นนี่ โอ้ คักขนาด นี่ครับ แต้มแรกของเฮา เบ็ดปลอมนะ มื้อนี้ลงเบ็ดมื้อนี้ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง อันนี้แต้ม อันนี้แต้มที่สองครับ อันนี้แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง เนี่ย รอบแรกถืกไปสองแต้มเลยพี่น้อง โซนแรกที่ผมใส่มันบ่คือครับ เดี๋ยวผมสิไปยับมาใส่โซนเบ็ดคันนี่แหละครับ นะพี่น้อง แล้วก็เฮามาลุ้นนำกันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าสิมีแต้มบ่ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปกินข้าวกันครับ กินข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมพาไปยามอีกครับ แล้วมารอลุ้นกันว่าเฮาสิได้เพิ่มบ่ หรือได้สองตัวก็บ่รู้เด้อ มันเป็นเกมวัดดวงครับ ใส่ปลาหมายธรรมชาติครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวกันครับ สองแต้ม ครับ ดังไฟจี่ปลาหมึกที่เอามาใส่เบ็ดนั่นแหละ <laughs> กินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวสิพาไปยามปลาครับ จี่ปลาหมึก ครับ <laughs> สิสุกแล้ว สิสุกแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนเด้อ วันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดต่อครับ ขออนุญาตรับประทานก่อนครับ นี่ มื้อนี้พกแนวกินเที่ยงมานี่ก็มีปลาหมึกจี่ บักแตง บักถั่ว แล้วก็แจ่วปลาแดกนะครับ แล้วก็ข่านี่ครับ เอาข้าวเหนียวมานำอยู่ แล้ววันนี้ผมสิขออนุญาตรับประทานนะครับพี่น้อง รับประทานเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปยามเบ็ดต่อนะครับ ครับ ขออนุญาตรับประทานกันครับ ครับ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ผมว่าจะไปยามเบ็ดคันว่าซั่น ผมย่างมาพ้อเบ็ดปลอมพอดีครับ เอาอีกแล้วครับ ปลาช่อน ปลาช่อน นั่นไง เห็นตัวแล้ว กินอีกแล้วครับพี่น้อง อู้ย เอาดีครับเนี่ย ปลาหมึกแห้ง เหยื่อปลาหมึกแห้ง โอ้โห ครับ โอ้ อ้วนเลยตัวนี้ ขออนุญาตเก็บครับ แต้มที่ 3 ของมื้อนี้ ครับพี่น้อง มาชมเบ็ดคันหลังแรกของเขานะครับ เงียบครับ หลังแรกเงียบนะครับ ไปชมหลังต่อไปครับ หลังแรกเงียบ มาพี่น้อง มาชมเบ็ดคันหลังต่อไป มีแต้มบ่ โอ้ย เห็นบ่ครับ บ่มีนะครับ เหยื่อยังคือเก่า ครับ ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง มาชมหลังต่อไป เบ็ดคัน ยังบ่ทำงานอีกตัวอยู่ แต่เบ็ดปลอมได้ไปสามแต้มแล้ว เหยื่อยังคือเก่านะครับพี่น้อง ไปชมหลังต่อไปครับ มาชมอีก หม่องนี้ผมใส่สองหลังติดกันนะครับ เบิ่ง มีแต้มบ่ เงียบกริบพี่น้อง เงียบกริบ หลังข้างในนั่นก็บ่ติงครับ โอ้ย คือบ่น้อเบ็ดคันนี่ ขออนุญาตเก็บเลยครับ ชมหลังต่อไปครับ บ่ทำงานเลยครับ เบ็ดปลอม เบ็ดคันบ่ทำงานเลยครับ โอ้ย เงียบกริบพี่น้อง เงียบเงียบ ทางนั้นก็เงียบคือกันครับ เงียบเบิดเลย แต่ว่าเหยื่อยังคือเก่าครับ ไปชมหลังครับพี่น้อง หลังนี้น่าจะทำงานอยู่ครับ แต่น่าจะหลุดเด้อครับเนี่ย โอ้ เบ็ดคันนี่สู้เบ็ดปลอมบ่ได้ตัวนี่ นี่ครับ ฮอยมันดึง แม่นอีหลีครับ หลุด โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตตามเหยื่อก่อนครับ ไปชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังจากผมก็เลาะๆ เลาะๆ ใส่ เลาะๆ ยามมา จนว่าหลังสุดท้ายครับ ก็ยังบ่มีแต้มนะครับ เบ็ดคันครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง แต่ว่าถืกแต่เบ็ดปลอมครับ สามแต้ม โอ้ย พุ้น ฝั่งพุ้นก็บ่ถืก ใส่ไว้หลังหนึ่งครับพี่น้อง ไป มารอชมกันอีกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่ตามเหยื่อก่อน ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมมาลุยเก็บเบ็ดครับ เพื่อที่ย้ายหมายนะครับ ย้ายหมายไปใส่ฝั่งเบ็ดคันที่ว่าถืกปลาค่อสามตัว เบ็ดปลอม เพราะว่าผมใส่ไปข้างเบ็ดคันนี่สี่ห้าหลัง มันถืกปลาสามตัวครับ ผมก็เลยจะมาย้าย แต่วันนี้ก็มาพ้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ถืกอีกแล้ว ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ผมเห็นหัวแล้วเมื่อกี้นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้ม สวยๆ ครับ มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆ โอ้ ไซส์งามๆ ครับ ปลาค่อ เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ขออนุญาตเก็บ ครับผม หลังจากที่ไปย้ายเบ็ดปลอมมาเด้อครับ เก็บเบ็ดปลอมมาก็โดนอีกครับ รวมกันเป็นสี่แต้มแล้วมื้อนี้ ผมสิยามอีกอยู่ครับ ยามไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ นี่เด้อ อยู่ในถุงอีกสามครับ มัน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  ขออนุญาตไปยามต่อครับ พี่น้องครับ เบ็ดปลอมนี่ทำงานอีกแล้วเด้อครับ แต้มที่ 5 ครับ แต้มที่ 5 นี่รู้สึกจะตัวใหญ่แล้วครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ที่บ่ได้ถ่ายตอนผมเอาขึ้นให้เบิ่ง เพราะว่าผมมาผู้เดียว ผมย้านมันหลุดขึ้นมานั่นครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ แต้มที่ 5 ของมื้อนี้ครับ ขออนุญาตเก็บครับ มัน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  เบิ่งดู มายามเบ็ดรอบนี้เอียง มันมาจังใดนี่ สิปล่อย สิได้ปล่อย บ่กล้าเอาไปดอก เออ โตอิหยังนี่ โตหยังนี่ สิแม่นเต่าก็บ่แม่น โตอิหยังบุนี่ โอ้ย มันกินอิหยัง เหยื่อปลาหมึกแห้ง เหยื่อปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวสิปล่อยเด้อครับ บ่กินครับ บ่กินของหมู่นี้ผม ครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวผมสิพามาสรุปแต้มนะครับ กับการไปปักเบ็ดของเฮามื้อนี้ กินข้าวป่าไปนำครับ เกือบมาบ่ทันครับ ฝนตก ฝนตกไล่นะครับ โอ้ มาสรุปผลกันว่าสิมีจักแต้มนะมื้อนี้ คุ้มค่าเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมบอกเลย บอกครับพี่น้อง คอ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห ห้าแต้มครับมื้อนี้ หกแต้มครับ ปลากดน้อย มาจังได๋บุนี่ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อของเฮามื้อนี้ไซส์สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดมักหรือผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้อง เพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับพี่น้อง ก็หมานคือเก่าอยู่ครับคลิปนี้ ถืกปลาค่อห้าตัวครับ ปลากดตัวหนึ่งนะครับ ก็ถืกตะพาบน้ำตัวหนึ่ง ผมปล่อยแล้วผมบ่เอาครับ <laughs> ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง ผมก็สิลาพี่น้องไปไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ